อีนี่ก็ได้
ไอเอาได้อ่ะมัดตรงเนี้ยเพื่อนทำนะที่มันทำเนี่ยเอาได้มัดที่มันทำขายอ่ะมีได้ปะ
ได้ไหมนี่ได้อยู่นะ
ได้ผูกไว้ไม่งั้นเดี๋ยว
ห่อแล้วว่าได้อยู่นะ
หัวแม่มัน หนังมันจะออกอยู่ละ
ที่มีเข็มอ่ะเดี๋ยวว่าเนี่ยนะข้างล่าง
นี่ผ้าสะอาดไหมเนี่ย
ไม่
เอามาห่อมันอีกนี่มันเปียกนี่เช็ดเสร็จแล้ว
ให้แม่มันเนี่ย
เออนั่นแหละ
ตัวใครไม่รู้เลย
ไปแล้ว อ๋อมึงทำเองเหรอ
ไม่เสียแรงที่ไปกินเหล้าบ้านมันมา บ้านเพื่อนกูขายหมานี่ไงกูเมาแล้วกูทำคลอดกัน
หาไม่เจอ ว่าตั้งแต่เลียกินอันนั้นแล้วบ่เลียลูก อีหยังสั่งมึงเป็นอีหยัง
เออมันหัวจักกัดไป
เออกูกินเหล้าบ้านอีส้มมากูก็ไปทำคลอดช่วยไงล่ะ
อะไรเอิร์ธ อะไรเอิร์ธ
ดูดิเนี่ยแม่งทำอะไร
เสียสละค่าหนึ่งคืน
เอาแล้วแบงมันกำลัง
มันกำลังสิออกอีกแล้ว
เพราะว่าช้างตัว
เบงซอยมันตัวบางหันน่ะ
มันบ่ออกจะเกียร์หรอกขอแบง
โอ้ย อีนี่
เอาอีกแล้วนอนแล้วอ่ะ
พอมันก็ฆ่าตายไปลูก
อะไรเพิ่งเดือนกว่าเอง
เออว่ะ
ฆ่าตายไปลูกที่ออก
2เดือนแล้วไม่ใช่เหรอ
มันสิออก
ลูก
2เดือนไร
ปีละสามเที่ยก็จะขึ้นแม่แล้ว
มันทับ 30พฤศจิกา อันนี้ทันมาเดือนกว่า
เอาเชือกให้หมอน
ออกก่อนกำหนดหรือเปล่า
ของเย็นน้องเยว่า
อืม
แสดงว่ามันเป็นน้ำพันหมาเองหรอกคันว่าแต่น้องเงี้ยเนาะ
มันก็ร้องอยู่นะ
แต่เขาตัดเลยนะ
หาต้อง2-3 มื้อ 4-5 มื้อ
ส่วนเราไปสืบสวนน้อง
ไปกินนมแม่กินนมแม่ไป
ตัวมันเล็กนะ
มันยังไม่เอาหรอกลูกตอนนี้มันจะออกอยู่
กินนมแม่ไป เออ มันจะหนาวมันเหมือนวันที่กูอยู่บ้านมึงอ่ะ เออแล้วกูทำเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมันจะออกอีกตัวหนึ่งแล้วตอนเนี้ยแล้วลูกมันจะเอาไว้ไหนวะ เอาไว้แยกเหรอ กกไฟไว้ยังไม่ต้องให้กินนมอะไรเหรอ เออเออเออ เออเออเออ
น่ารักเลย ฟังมาลุ้นหน่อยลูก
ต้อง อ๋อถ้าชั่วโมงหนึ่งไม่ออกให้พาไปหาหมอใช่ป่ะ เออ
ตัวนี้เกิด
ส่วนลูกก็จะทิ้งไว้แยกอย่างเงี้ยเหรอแล้วเมื่อไหร่จะได้กินนมวะ อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอ อืมให้ไปซื้อนมแพะเออนมผงหมา
แม่ไม่สนใจ
ที่ร้านขายหมานะ
สนใจหมา
อ๋อ ผสมแล้วก็ใส่ขวดนมเด็กอะเหรอ ใส่สลิงหยอดใส่ปากลูกหมานมแพะสิริชัยผสมกับโยเกิร์ตรสจืดยังไม่ต้องให้นมแม่หมา
ตายแล้วเนาะ มีญาติค่าเลี้ยงตั้งหมาหน่อย
อะไรนะ
ต่อยงงต่อยมึงสับสนชีวิตเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาใหม่เอาใหม่อีส้มเอาใหม่
นี่กูอยู่งานที่ศูนย์สิริกิติ์นะเนี่ยมึง
ไอ้อีดอก
งานเด็กไม่มาดูของลูกเหรอ
อ่ะเร็วเร็วเร็วอีดอกลูกหมาร้อง
อ่ะไอ้ดอกก็นมแพ้
อืม
กับโยเกิร์ตรสธรรมชาติของคนนี่แหละ